สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะสอนทุกคนล้างมือให้ถูกวิธีนะคะ ซึ่งมีเจ็ดขั้นตอนนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด แบบล้างมือแบบให้มันสะอาดนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตามมาเลยค่ะ ห้องน้ำ ตอนที่หนึ่งถูฝ่ามือค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ จึ๊บ โอเคค่ะ แล้วก็ถูฝ่ามือ แบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ สองถูฝ่ามือและง่ามนิ้วมือด้านหน้า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ถูฝ่ามือ ถูง่ามนิ้วมือแบบนี้นะคะ สามถูฝ่ามือแล้วก็ ง่ามนิ้วมือข้างหลังนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ถูฝ่ามือ ง่ามนิ้วมือด้านหลัง สองข้างเลยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ขัดข้อนิ้วมือด้านหลังบนฝ่ามือ ไปทำกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สองข้างเลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้าถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ เราไปทำกันเลย แบบนี้นะคะ สองข้างเลย ขั้นตอนที่หกถูปลายนิ้วมือและเล็บ แบบนี้ค่ะ สองข้างเลย ขั้นตอนที่เจ็ดถูรอบข้อมือค่ะ สองข้างเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำครบทั้งเจ็ดขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะทุกคน ล้างด้วยน้ำสะอาด โอเค หลังจากเราด้วยน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้กระดาษชำระที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ หรือใช้ผ้าเช็ดมือส่วนตัวนะคะ ไม่ปะปนกับผู้อื่นเนาะ โอเค เราก็ใช้อันนี้นะคะ แล้วก็เช็ดมือ แบบนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ทิ้ง โอเคค่ะ เป็นไงบ้างครับทุกคน มีประโยชน์กันไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Kawisara Station นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า